สวัสดีนะครับน้องๆนะครับวันนี้ครูเฟิร์สจะมา ติวเพิ่มเติมนะครับในโจทย์สสวทป .หก นะครับระดับป .หก ที่น้องใกล้จะสอบกันอีกไม่กี่วันนี้นะครับ เป็นชุดที่สองนะครับพอดีห่างจากชุดเล็กนานไปนิดนึง อ่ะพอดีไปทำให้กับพวกพี่มัธยมอยู่นะครับคราวนี้อ่ะเราลองมาดูกันก็แล้วกันนะครับ
The Guru First ครูเฟิร์สเองครับ
ข้อที่สามโจทย์บอกว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี ไอ มีพื้นที่สองร้อยหกสิบตารางหน่วยและส่วนที่แรงเงามีพื้นที่รวมตัวนี้นะแรงเงา มีพื้นที่รวมนะครับรวมกันเจ็ดสิบตารางหน่วยดันรูป เอ บี ยาวกี่หน่วยนะครับ เอ บี ยาวกี่หน่วยคือหา เอ บี ยาวกี่หน่วย ข้อนี้ทำยังไงลูกนะข้อนี้ทำยังไงมามาดูพร้อมๆกันก็แล้วกันว่าทำยังไง นะครับ โอเคเดี๋ยวครูเลือกปากกาหนาๆนิดนึง โอเคนะครับข้อนี้ทำยังไงลูกนะ มาดูนะเขาบอกว่า A พื้นที่นะพื้นที่ เอ บี ไอ พื้นที่เราก็เขียนก่อนครูอีกหน้าหนึ่งนะพื้นที่ เอ บี ไอ คือทั้งทั้งหมดนี้นะ เอ บี ไอ นะครับ เอ บี ไอ พื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ไอ เนี่ยนะครับเท่ากับเท่าไหร่นะโจทย์บอก เท่ากับสองร้อยหกสิบนะครับสองร้อยหกสิบ เท่ากับสองร้อยหกสิบนะครับเราก็เขียนออกมาก่อนนะลูก สองร้อยหกสิบตารางหน่วย นะครับเท่ากับสองร้อยหกสิบตารางหน่วย ส่วนพื้นที่แรงเงาพื้นที่แรงเงา เท่ากับเท่าไหร่ลูกโจทย์บอกพื้นที่แรงเงาเท่ากับเท่าไหร่ โจทย์ให้เท่ากับเท่าไหร่ลูกเจ็ดสิบนะพื้นที่แรงเงาเท่ากับเจ็ดสิบ เปลี่ยนแผ่นนิดนึงไม่ถนัดเท่ากับเจ็ดสิบนะครับตรงนี้นะตรงนี้นะลูกเท่ากับเจ็ดสิบพื้นที่แรงเงาตรงนี้เท่ากับเจ็ดสิบ โอเคไหมตรงนี้นะที่แรงเงาเท่ากับเจ็ดสิบ คราวนี้แล้วเราจะทำยังไงนะครับก่อนที่จะไปครูขอเพิ่มเติมนิดนึงก็แล้วกัน นะครับเดี๋ยวถามน้องนิดนึงก่อนนะครับถามน้องนิดนึงก่อน ถามนิดนึงสามเหลี่ยมเนี่ยสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมนะพอเราจะสอบแล้วเราต้องได้อยู่แล้วนะสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่ลูกพื้นที่สามเหลี่ยมผอทครูย่อมาจากผทพื้นที่สามเหลี่ยมนะเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงถูกต้องไหมลูก ก็คือว่าถ้าตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมโอเคไหมครับตรงนี้เป็นมุมฉากตรงนี้จะเป็นฐานและตรงนี้จะเป็นสูงนะฐานนะ ต่อให้เราเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นฐาน ส่วนสูงเนี่ยจะต้องทำไมลูกตั้งฉากเสมอ เพราะฉะนั้นไม่ว่าสามเหลี่ยมอะไรก็ตามนะครับมันดูแค่ฐานกับสูงเพราะนั้นไม่ว่ามันจะเอียงเท่าไหร่ก็ตามนะครับเอียงเท่าไหร่ก็ตามหรือตรงนี้จะตรงก็ตาม ถ้าฐานมันยาวเท่ากันแล้วนะถ้าฐานมันยาวเท่ากันแล้ว โอเคไหมครับถ้าฐานยาวเท่ากันแล้วและสูงก็เท่ากันแล้วด้วย สูงเท่ากันแล้วด้วยสามเหลี่ยมพวกนี้จะทำไมกันหมดลูกมีพื้นที่เท่ากันแต่มันจะไม่ใช่ผืนสามเหลี่ยมที่ที่มี เอ่อ เท่ากันทุกประการนะครับแค่ว่าแค่ว่าอะไรเฉยๆพื้นที่มันเท่ากันโอเคไหมครับพื้นที่เท่ากัน เราก็ย้อนกลับไปดูข้อเมื่อกี้นะครับข้อเมื่อกี้นะ โอเคมาย้อนมาที่โจทย์แล้วนะคราวนี้พื้นที่แรงเงาเนี่ยเท่ากับเจ็ดสิบ พอบอกพื้นที่แรงเงาเท่ากับเจ็ดสิบพื้นที่แรงเงามีกี่ลูกสองลูกนะครูก็เขียนอย่างนี้ครูไม่ต้องเขียนเป็นตัวย่อนะครูเขียนง่ายๆก็แล้วกันสองพื้นที่ นะสองพื้นที่สามเหลี่ยมแรงเงา ครูแรงเงาเลยเอาแบบให้เราเข้าใจง่ายๆนะคือถ้าตามหลักก็ต้องเขียน A B C อะไรครูไม่เอาครูเอาแบบให้เราเข้าใจกันง่ายๆสองพื้นที่สามเหลี่ยมแรงเงาคือรูปนี้กับรูปนี้นะจะเท่ากับเจ็ดสิบเพราะฉะนั้นพื้นที่ดูดีๆฐานตรงนี้นะครูเปลี่ยนสีเลย มันอยู่ตรงนี้ลูกนะหัวใจอยู่แค่ตรงนี้แค่นี้พื้นฐานตรงนี้เห็นไหมมันขีดขีดเดียวกัน แสดงว่าฐานมันทำไมกันฐานมันทำไมกันลูกเท่ากันส่วนสูงก็คือความสูงเดียวกันคือความสูง เอ บี เนี่ยเห็นไหมตรงนี้ เอ บี ตรงนี้นะถึงตรงนี้เลยนะใช้กับรูปนี้ก็ได้สามเหลี่ยมรูปนี้ก็ได้นะสามเหลี่ยมรูปนี้ก็ได้อ่ะครูเปลี่ยนเป็นไอ้นี่เลยกัน นะครับนะสามเหลี่ยมรูปนี้ก็ได้นะสามเหลี่ยมรูปนี้ก็ได้ข้างในสีขาวนี้ก็ได้สามเหลี่ยม เอ อี เอฟ ก็ได้เนี่ย มันจะเป็นสูงเดียวกันคือสูง เอ บี นะต่อให้เป็นสามเหลี่ยม เอ เอช ไอ ก็สูงเดียวกันแต่ฐานเท่ากันหมดโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าพื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ยพื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ย รูปเดียวเนี่ยแรงเงารูปเดียวเนี่ยครูเขียนสามเหลี่ยมและแรงเงารูปเดียวจะเท่ากับเจ็ดสิบหารสองซึ่งหารกันจะได้เท่ากับสามสิบห้า แต่เมื่อกี้ครูบอกแล้วฐานตัวเดียวกัน ฐานนะเออโทษทีฐานอยู่ตรงนี้นะตัวเดียวกันสูงตัวเดียวกันหมด ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าพื้นที่สามเหลี่ยม พื้นที่สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรลูก A C I A C I ก็จะเท่ากับมีกี่รูปหนึ่ง สอง สาม สี่เอาใหม่ เอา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 สีให้มันดูแบบชัดๆเลยเอา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีกี่รูปลูกหกรูปนะมีสามเหลี่ยมหกรูปตรงนี้นะที่อยู่ใน เอ ซี ไอ เนี่ยมีสามเหลี่ยมหกรูปหกรูป นะหกรูปนะครูใช้สีน้ำเงินก็แล้วกันมันจะได้เหมือนกันอยู่ โอเคเอาใหม่ มีกี่รูปนะลูกหกรูปนะ หกรูปแต่ละรูปเท่ากับเท่าไหร่ลูกสามสิบห้า เห็นไหมหกรูปแต่ละรูปเท่ากับสามสิบห้า หก ห้า สามสิบเป็นศูนย์จุดสาม หก สามสิบแปดเป็นสองร้อยสิบเพราะฉะนั้นพื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้สามเหลี่ยมรูปนี้ทั้งหมดนี้ เนี่ยนะตรงนี้นะทั้งหมดนี้นะเท่ากับเท่าไหร่ลูก เท่ากับเท่าไหร่สองร้อยสิบ แต่โจทย์หา เอ บี แต่โจทย์ให้สามเหลี่ยมอะไรมา เอ บี ไอ เอ บี ไอ คือสามเหลี่ยมทั้งหมดถูกต้องไหมลูก เอ บี ไอ คือสามเหลี่ยมทั้งหมดเอาเพื่อไม่ให้งงเพราะเส้นมันเยอะ ลบเส้นบ้างก็ได้เอาลบเส้นบ้างก็ได้ โอเคไหมอ่ะลบเส้นบ้างคือเขาให้โจทย์โจทย์ให้มาอะไรลูกนะโจทย์ให้หาสามเหลี่ยมให้ เอ บี ไอ มาคือรูปใหญ่เนี่ยเท่ากับสองร้อยหกสิบเพราะฉะนั้นเราก็หาง่ายๆว่าสามเหลี่ยม เราจะหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมอะไรลูก เราหาแค่ เอ บี ซี ก่อนเดี๋ยวครูจะบอกว่าเพราะอะไร เอ บี ซี อย่างเดียวก่อน เอ บี ซี จะเท่ากับเท่าไหร่ลูกสามเหลี่ยม เอ บี ซี ก็เลยจะต้องเท่ากับพื้นที่ทั้งหมดนี้คือสองร้อยหกสิบลบสองร้อยสิบถูกต้องไหม พื้นที่นะสองร้อยหกสิบตรงนี้นะสองร้อยหกสิบคือทั้งหมดนี้ ลบกับรูปข้างในนี้คือสองร้อยสิบนะแค่ เอ ซี ไอ เพราะได้พื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี จะเท่ากับห้าสิบ คราวนี้เราจะทำอะไรต่อคราวนี้พื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองมันสามเหลี่ยมใช่ไหมคูณฐาน ฐานก็คือ เอ บี นะ เอ บี เอ่อ เอ บี คือสูงนะลูก เอ บี คือสูงให้ เอ ซี เอ บี คือสูง บี ซี คือฐานใช่ไหมคูณด้วย บี ซี นะหลักการคือจริงๆมันคูณกับเลขตั้งฉากกัน เนื่องจากว่า บี ซี โจทย์กำหนดให้ บี ซี เท่ากับ เอ บี ถูกต้องไหมเนี่ยเขาเขียนอยู่เนี่ยขีดเส้นเนี่ยคือเท่ากันเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า เอ บี เปลี่ยน บี ซี เป็น เอ บี ได้ไหมได้ สองหารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณก็คูณด้วยห้าสิบ เพราะฉะนั้น เอ บี คูณ เอ บี เท่ากับหนึ่งร้อย อะไรคูณกันสองตัวได้หนึ่งร้อยลูก สิบคูณสิบถูกต้องไหมสิบคูณสิบ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าอะไรเลย เอ บี ตัวเดียวมันจะเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับสิบข้อนี้ตอบ สิบเขาให้หาอะไรลูกเขาให้หา เอ บี ถูกต้องไหมให้หา เอ บี เพราะนั้น เอ บี ตอบเท่าไหร่เลย เอ บี ตอบสิบนะแล้วก็เขียนไปเลยสิบ จบข้อที่หนึ่ง เอ่อข้อที่สามข้อที่สามนะข้อที่หนึ่งข้อที่สองไปดูข้างหน้า เอ่อไปดูคลิปคลิปคลิปก่อนหน้านี้โอเคไหมครับอ่าเรามาดูข้อที่สามต่อ อ่ามาดู มาดูข้อที่สี่ต่อนะครับอ่ะวันนี้ขอเรื่องพื้นที่กันล้วนๆเลยนะครับเอ่อเมื่อข้อข้อที่แล้วข้อที่สามเนี่ยเป็นของปีที่แล้วคือปีห้าแปดนะนี่น่าจะเป็นปีห้าเจ็ดนะครับ เอามาดูกันเลยดีกว่า นะครับรูปสี่เหลี่ยมโจทย์บอกว่ารูปสี่เหลี่ยมวางอยู่ในตำแหน่งดังรูปและถูกแรงเงาเนี่ยถูกแรงเงานะครับ มีพื้นที่เท่ากับแปดตารางเซนติเมตรไอ้ตรงเนี้ยมีพื้นที่เท่ากับแปดตารางเซนติเมตรจงหาพื้นที่ของรูปครึ่งวงกลมที่มี O เป็นจุดศูนย์กลางรูปนี้ นะกำหนดให้พายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ ลักษณะข้อแบบนี้นะลูกนะครูเน้นนะเราควรจะต้องฝึกทำบ่อยๆนะถึงแม้ว่าหนูจะสอบสสวทนะสสวทบางคนก็จะไปสอบแข่งขันหรือจะเข้าจุฬาภรณ์นะครับแต่ว่าลักษณะนี้จะเข้าโรงเรียนดังๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นสวนกุหลาบสตรีวิทย์หรืออะไรแบบเนี้ยหนูฝึกทำไว้บ่อยๆก็ดีนะถ้าหนูจะเข้ากิฟเต็ดหรือเข้าโรงเรียนดังๆเอาแนวสสวทเป็นเกณฑ์ง่ายๆเลยนะ ไม่ไม่เข้าใจอะไรก็ไลน์มาถามครูก็ได้นะเดี๋ยวครูจะมีไลน์แอดทิ้งไว้แล้วก็หรือเฟซมาถามก็ได้มีเด็กมาถามครูเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับครูก็จะตอบให้นะครับ มาดู มาดูข้อที่สี่นะครับนะครับข้อที่สี่ต่อนะครับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะเราก็ดูเลยนะครับวางไว้ดังรูปจงหาพื้นที่ของครึ่งวงกลมคราวนี้ ก่อนอื่นนะครูขอพูดถึงเรื่อง เอ่อสี่เหลี่ยมก่อนนิดนึงนะครับ ขอพูดถึงเรื่องพื้นที่สี่เหลี่ยมนิดนึงนะครับแป๊บนึง นะครับขอพูดถึงเรื่องพื้นที่สี่เหลี่ยมนิดนึงนะครับเพราะว่าเอ่อจริงๆเป็นของเทอมสองนะโรงเรียนยังไม่ได้เรียนโอเคนะ เอ่อข้อนี้สี่เหลี่ยมเนี่ยครูพูดหลักๆก็แล้วกันนะอีกสูตรหนึ่งที่เราจะใช้ในข้อที่สี่มันมีพื้นที่สี่เหลี่ยมเนี่ยพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยครูใช้สี่เหลี่ยมนะพื้นที่ผอทอพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับด้านคูณด้านใช่ไหมลูก โอเคไหม เท่ากับนะอีกส่วนหนึ่งคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณนะ ผลคูณเส้นนะเส้นทะแยงมุม นะสูตรนี้สำคัญนะลูกนะครูจะใช้สูตรนี้ มุมมอม้าโอเคไหม มีสองสูตรนะด้านคูณด้านแล้วก็หนึ่งส่วนสองคูณผลคูณเส้นทะแยงมุมอ่านออกเนาะ <laughs> โอเคครูจะใช้ในข้อที่สี่แหละนะครับโจทย์กำหนดอะไรก่อนนิดนึงนะโจทย์กำหนดว่ามีพื้นที่เท่ากับแปดตารางเซนติเมตรนะเพราะว่าเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้คือแปดตารางเซนติเมตร นะครับข้อนี้นะคือพื้นที่มันคือแปดตารางเซนติเมตร อ่ะครูเขียนไปเลยตรงนี้นะพื้นที่คือแปดตารางเซนติเมตร คราวนี้ทำไมครูต้องใช้งี้เพราะถ้าเราใช้ด้านคูณด้านมันจะได้แค่ความยาวด้านนี้กับด้านนี้ซึ่งมันใช้อะไรไม่ได้เราต้องการหาพื้นที่ครึ่งวงกลมนี้ ถูกไหมลูกการจะหาพื้นที่วงกลมนะครึ่งวงกลมก็คือเอาวงกลมหารสองนะเรารู้อยู่แล้วนะง่ายๆแต่เราต้องดูรัศมี ประเด็นคือจะทำไงรัศมีรัศมีคืออันนี้ถูกต้องไหมลูกนะอันนี้รัศมีคือรูปนี้ นี่เส้นนี้เส้นนี้คือเส้นรัศมีนี่เส้นนี้เส้นนี้สีแดงๆนี่รัศมีเห็นไหมเนี่ยคือรัศมีเราต้องหารัศมีให้ได้ แต่เนื่องจากว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพราะนั้นเส้นรัศมีนี้คือเส้นผ่าศูนย์กลางเอ่อของคือเส้นเอ่อรัศมีนี้คือเส้นอะไรหรือทะแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้เลยถูกต้องไหมลูก เพราะนั้นถ้าเราต้องการหาเส้นทะแยงมุมเราก็ใช้สูตรที่ครูบอกเมื่อกี้เลย พื้นที่ก็คือ พื้นที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของ เส้นทะแยงมุมทะแยงมุมโอเคมาพยายามเขียนสวยนะ พื้นที่คือแปดเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณเส้นทะแยงมุมในนี้เรารู้ครูให้เป็นตัว r ไปเลยนะเพราะมันเรามองออกแล้วคือรัศมีไม่ต้องเปลี่ยนเป็น x เอ อะไรให้วุ่นวายเอา r ก็ r r คือรัศมีนะเยี่ยมจากคำว่า radius r คูณ r ซึ่งครูก็จะได้แปดคูณสองเป็นหารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณใช่ไหมเป็นแปดคูณสองเท่ากับ r คูณ r ซึ่ง r r คูณแปดคูณสองเป็นสิบหกเท่ากับ r คูณ r โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นครูขอแทรกเข้าไปที่ตรงนี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวข้างล่างครูจะคิดพื้นที่เพราะฉะนั้น r คูณ r เท่ากับสิบหกครูสลับที่นิดนึงจะได้ไม่งงปกติเราจะชินตัวแปรไว้ข้างข้างซ้ายมือเนาะแต่จริงๆมันขวาขวาซ้ายก็ได้แหละแล้วแต่ r คูณ r อะไรคูณกันได้สิบหกลูกสี่คูณสี่เท่ากับสิบหกใช่ไหมเราต้องคือมันหาตัวที่คูณกันสองตัวเนี่ยมันจะได้สิบหกนะ คือ r คูณ r คือตัวเหมือนกันใช่ไหมแต่สิบหกเพราะนั้นอะไรที่เหมือนกันสองตัวคูณได้สิบหกก็ท่องดิสอง แปด สิบหก หนึ่งคูณเอ่อสอง แปด สอง แปด สิบหกไม่ใช่มันมีอะไรสี่ สี่ สิบหกนะตัวเหมือนกันคือสี่ สี่ สิบหกก็ท่องมาคูณไปเรื่อยๆนะอะไรที่คูณกันเพราะฉะนั้น r ตอบสี่ เพราะ r ตอบสี่จบเลย เพราะฉะนั้นเราต้องการหาพื้นที่ครึ่งวงกลมนะครึ่งวงกลม ครึ่งวงกลมใช่ไหม ครึ่งวงกลมจะต้องเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองอ่ะอันนี้เป็นของข้างบนนะอ่ะไม่เกี่ยวกัน คูณ เพราะทำไมใช้หนึ่งส่วนสองไปคูณเพราะเป็นครึ่งหนึ่งพาย r กำลังสอง r คือรัศมีใช่ไหมพาย r กำลังสองนี่คือสูตรพื้นที่วงกลมโอเคนะ ก็เท่ากับจำนวนสองพายคือ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ r r คือสี่คูณสี่โอเคไหมลูก r คูณสี่คูณสี่ตัดทิ้งตัดกันเหลือสอง สองคูณสี่เป็นแปดเพราะนั้นก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ คูณเท่าไหร่คูณแปดอ่ะคูณได้เท่าไหร่ คูณได้เท่าไหร่อ่ะคูณทดตรงนี้แล้วกัน สามจุดหนึ่งสี่ นะ สามจุดหนึ่งสี่ คูณแปดคูณทดตรงนี้นะอันนี้ทดนะทดอ่ะทด แปด สี่ สาม สองนะแปด สี่เท่าไหร่ลูกนะ แปด สี่ สามเอ่อปากกาหายไป อ่ะแปด สี่ สาม สองใส่สองทดสาม แปด หนึ่ง แปดบวกสามเป็นเท่าไหร่ลูก สิบเอ็ดทดหนึ่ง แปด สาม ยี่สิบสี่เป็นยี่สิบห้าข้อนี้คูณกันจะได้ว่าพื้นที่เป็นเท่าไหร่เท่ากับ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง ข้อนี้ตอบได้เลยนะ คำตอบนี่นะตอบ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง แล้วเราก็ไปเขียนคำตอบคือเป็น ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง นะเขียนเลยโอเคนะ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรหน่วยเดียวกัน โอเคนะครับเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวครูจะรีบทำให้เป็นชุดต่อไปเพราะใกล้จะสอบกันหมดแล้วแล้วก็อย่าลืม Subscribe หรือติดตามในเอ่อ Subscribe หรือติดตามใน Facebook นะเดี๋ยวครูจะทิ้งไว้ให้ข้างหลังอ่ะหรือหนูจะลองกดลิงก์ข้างล่างก็ได้ข้างล่างครูจะมีลิงก์ให้โอเคนะครับเดี๋ยวโชคดีในการสอบนะครับทุกคนสวัสดีครับ